Over the ropes. As Thai people consider that their head is the most important part of the body, that it shouldn't go below anything. Before the fight, every Thai boxer will perform a ritual dance called Wai Kru or Ram Muay to pay respect to their teachers. Wearing mongkon on their head with flower garlands on their neck is an important symbol of these rituals, as well as the style of Pi Muay, or traditional Thai music to awaken the fighter's power during this ritual dance. Besides, this can be the time where the fighters can stretch, warm up, and become familiar with the arena. The phrase, no Wai Kru, no Muay Thai, it's not exaggerated, but it is the heart of Thai people and Thai fighters.
เริ่มเปื่อยแล้วนะ
เอาละครับยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เพชรชลธารนี่แข็งแรงนะครับสภาพร่างกายความสดนี่ได้เปรียบแน่นะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวย ก็เป็นรองอยู่หลายช่วงตัวเหมือนกันแหละครับสายเลือดนั้นจัดจ้านเหลี่ยมดีอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นนะครับโดนเบียดหนักๆจะทนไหวหรือเปล่าครับ โอ้เสโอ๊ตนะครับเสโอ๊ตนี่วันนี้ขึ้นมาถอดมงคล ให้กับสายเลือดครับ เสโอ๊ต ถอดมงคลไง
เสโอ๊ตครับถอดมงคลเสร็จแล้วเจอที่กองอำนวยการด่วนนะครับกองอำนวยการครับ ท่านเรียกพบครับ
เอาละครับเริ่มมาแล้วนะครับยกแรก
กำเริบมาก
มาดูครับ สายเลือดเพชรชลธาร หนักแรงนะครับเพชรชลธารสายเลือดนี่ผิวโดนหนักๆจะทนไหวหรือเปล่านะครับแล้วอีก เพชรชลธาร ก็จะไล่จนมุมหรือเปล่า
อืม ครับผมอ่าคู่นี้สองคนสองสไตล์ชอบแบบไหนล่ะครับความแข็งแรงของ มุมแดงหรือว่าฝีมือของมุมน้ำเงินครับ พยายามค่อยๆขยับเข้าหาหาช่องทำเกมมานะครับมุมแดงอย่างเพชรชลธารครับหมัด หนึ่งสอง ไป ลูกศิษย์ของพี่ อดิศักดิ์กิจการครับ
ความหนักแรงได้เปรียบแน่นะครับสภาพร่างกายก็โอ้โหสดแข็งแรงเหลือเกินนี่นะครับต้องชวนทะเลาะนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้สายเลือดนั้นยุบย่นให้ได้ถ้าไปยืนคุยกับสายเลือดนี่มีสิทธิ์ออกทะเลได้นะครับเวทีก็อยู่ใกล้ทะเลด้วยครับ
ครับผมถ้างั้นต้องห้ามยืนคุยครับเพราะว่าถ้ายืนคุยหลักเหลี่ยมจะเป็นรองนะครับ เบียดติดติดเข้าไป
เบียดเข้ามานี่ก็ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันนะครับเพชรชลธาร สายเลือดเนี่ยยืนใกล้ๆนะครับขวากับขวานะครับนิ่งด้วย ไม่มีตกใจ เพชรชลธารนี่มวยขวาก็จริงนะครับแต่ว่าสายหน้านี่หลายๆไฟที่ผ่านมาก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับออกได้แม่นเลยครับ
ใกล้ๆนะครับยืนกันครับปลายเท้าชนปลายเท้าครับแข้งซ้ายหน้าดีดครับเพชรชลธาร เพชรชลธารล่าสุดนี่ชนะเมืองลาวมานะครับที่ราชดำเนินครับวันนั้นโดนท้องนี่เก็บทรงไม่อยู่เหมือนกัน
โอ้เขาบอกว่าเขา
<laughs> เกือบไปเหมือนกัน
เขาไม่ได้จุกเลยนะครับแค่
ครับผม
จักรจี้เฉยๆมาดูนะครับว่าไฟนี้
ครับ <laughs> เป็นคนบ้าจี้
มาดูว่าสายเลือดก็ประเภทเร็วนะครับไม่มีลูกหนัก
อืม
เพชรชลธารจะกลัวหรือเปล่าเพราะว่าเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยนั้นเป็นรองนะครับ นี่แหละครับ ไปยืนคุยก็อย่างที่บอกนะครับจะเหนื่อยเตะแล้วก็คาไว้ลูกถีบจุกจิกเหลือเกินนะครับชกนี่ถอดแบบสไตล์คุณพ่อเขาเลยนะครับฟ้าสุชนติโด
ครับ จอม
จอมถีบสายฟ้าครับ
นั่นแหละครับก็ถอดวิชามาครับ พี่อาลีชอบย้ำอยู่แล้วอ้าวชอบแบบไหนครับศิลปะหรือพละกำลังครับเนี่ยใช้กับคู่นี้ได้เลยครับ ถีบไว้ก่อนครับเพชรชลธารครับช่วงปลายๆแล้วนะครับยกแรกครับ ขยับขยับเอาอยากไม่ออก
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่สองนะครับต้องพากให้ดังขึ้นแล้วครับ เบียดเข้าหาเลยนะครับชวนทะเลาะไปเรื่อยแล้วครับ ขยับเข้าไป โอ้โหดูว่าสายเลือดเองก็ยังนิ่งนะครับออกแข้งแล้วก็ขาไว้แต่ว่าเพชรชลธารไม่สนนะครับ ต้องชวนทะเลาะนะครับเบียดให้สายเลือดยุบให้ได้นะครับเอาแล้วครับเริ่มจะชนตั้งแต่ ยกที่สองเลยครับ
ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ได้เลยครับเอาในฝั่งนู้นนะพี่เนาะอ่าของเรามวยว่ากันต่อ เสียบเข้าไปครับเพชรชลธาร เตะซ้ายครับ ล่อหนักๆเลยครับเอาซ้ายคืนมาครับ นี่ครับเจาะล่างไป
ดูนะครับค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับเพชรชลธารก็มีลูกถีบโอ้เรียกว่าทำงานได้ดีเหลือเกินนะครับถีบซ้ายแล้วก็ออกแข้งซ้าย วนออกข้างไม่อยู่กับเชือกด้วยจะเป็นงานหนักของเพชรชลธารหรือเปล่านะครับถ้าเดินช้านะครับเอาต้องเบียดเข้าไปอาศัยลูกหนักแล้วครับ
จี้ฐานล่างแล้วครับ ชลธารเนี่ยครับเพชรชลธารครับ แล้วก็วันนี้เรามีศิลปินนะครับมามอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากชมมวยเสร็จข้างหลังนะครับ
รู้สึกว่าจะป่วนได้ตลอดนะครับอ่ะมาดูกันนะครับค่อยๆขยับเข้าไปต้องเดินให้เร็วขึ้นโอ้โหเจาะยางเข้าไปก็ออกเจ็บๆเหมือนกันนะครับ เพชรชลธารแต่ถ้าเดินช้าก็จะโดนซ้าย นี่แหละครับซ้ายโอ้โหซ้ายนี่เนียนตาเหลือเกินครับ
อ่ะพยายามเดินต่อยเข้าไปครับ นี่แต่เจอถีบมาครับเจอถีบเจอคอยนี่ครับดักเตะมาอีกแล้ว อ่าเพชรชลธารขอเสียงหน่อยเอาไม่ใช่ครับอันนั้นฝั่งนู้น <laughs> อ้าวหมัดขวาครับทิ้งลำตัวไปครับเพชรชลธารเจอเตะซ้ายคืนมาครับ โอ้โหทีต่อทีเดี๋ยวดูครับความเร็วกับความหนักนะครับแลกกัน
ดูว่าชกสบายสบายนะครับเพชรชลธารโอ้ยเอาละครับโดนเจาะยางเข้าไปทำท่าทำท่าสะดุ้งไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวนะครับเอามาดูนะครับเพชรชลธารก็ต้องเบียดเข้าไปนะครับ แล้วก็ย้ำไปที่เดิมให้ได้โอ้โดนอีกแล้วครับ ดูครับมีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ตลอด
ขยับเข้าไปครับ พยายามเจาะเข้าไปครับ เตะซ้ายครับดักเอาไว้ครับ แต่ชอบสายเลือดตรงที่ว่าแกโดนเจาะล่างแล้วแกแบบ คือตั้งสู้เลยครับเจ็บแต่เก็บอาการไม่ถอยครับ พักแป๊บเดียวครับ
อ๋อ เดินไปหาไม่เจอใครสักคนเลยหนีหมดเลย ไหนไม้ตัวไหนมา
ไม่อยู่นั่งอยู่ในเนี่ย
อ๋อนั่งนุ่งมองมานี่เหรอ
นั่งมองทีวี
ครับ ดูดูไม่เห็นเปล่า
เอายกที่สามครับ แข็งแรงเดินลุยเข้าหาครับ เจอความพลิ้วของสายเลือดคอยดักนี่ครับโอ้โห พวงมาลัยครับหักเข้าขวาครับ แค่นิดเดียวจริงๆนะครับจังหวะบิดครับ เพชรชลธารก็ต้องเบียดต่อแล้วครับเจอแข้งดักไว้ก่อน ลุยถึงตัววงในครับ ใช้ความแข็งแรงครับเบียดเข้าไป
เจาะล่างเข้าไปครับโอ้โดนชนต่อครับนายมาดูครับ เพชรชลธารพยายามจะใช้ความแข็งแกร่งแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องไม่ชัดเจนครับติดเชือกด้วยกรรมการต้องแยกครับ
อ่ะสายหน้าคอยดักไว้ครับสายเลือด อ้าวเจาะมาเตะคืนครับ
โอ้ ขยับบีบเกมครับหมัดเปิดเกมเข้าไปครับเพชรชลธาร สายเลือดนี่ค่อยๆเก็บค่อยๆกินครับ เขาเรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อยครับ มีรูปมีทรงตีกันเชียงวนเดี๋ยวดูครับเพชรชลธารนี่เดินไม่หยุดครับ เดินเบียดติดเดินชนแล้วใช้ความแข็งแกร่งมาสู้ตรงนี้ จะทำได้ดีแค่ไหนครับเพราะว่าไทเกอร์ทางด้านของสายเลือดเอง ก็ไม่ได้เร่งเกมอะไรครับไปเรื่อยๆอาศัยบังแล้วโต้ครับ
เอาลุยเข้าไปครับ จนตีขึ้นห้าทุ่มนะครับดูมวยก่อนครับสสกิจพูดน่ารักมากๆเลยครับผมก็แอบฟังอยู่ครับนี่เป็นภารกิจของทุกคนนะครับในพื้นที่นี้ครับทั้งมวยทั้งคอนเสิร์ตครับเตะซ้ายครับพยายามรวบล่างโอ้ยเนี่ยครับแม่เฉลียวลงไปเลยครับครับผม
กำชับครับตีผู้ทรนี่ไปกำชับทางด้านของสายเลือดนะครับ
เอาผิดผิดเต็นท์ผิดเต็นท์โทษที
บอกว่าสองยกแรกนี่ต้องนำก่อนให้ได้ครับ แล้วก็ชกให้ละเอียดครับ เดี๋ยวดูครับเพชรชลธาร ขยับเข้าไปแต่ว่าสายเลือดดูครับยืนห่างๆใช้อาวุธยาวๆมาสู้ครับเพชรชลธารพยายามจะงัดหมัดครับหมดยกที่สามครับพักสักครู่ ครับ เพชรชลธารฝ่ายแดงครับยังคงเปิดเกมเดินลุยเข้าไปครับ ความแข็งแกร่งวันนี้ดูครับว่าจะงัดมาบทบี้ขยี้ทางด้านของสายเลือดได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ข้างหลังห้ามทะเลาะวิวาทนะครับถ้าทะเลาะวิวาทเดี๋ยวขึ้นเวทีเลยครับ
เอาใครตีกันข้างหลังเวทีคอนเสิร์ตเดี๋ยวจับขึ้นเวที
เออ
อ่า ฝั่งเวทีคอนเสิร์ตใครอยากตีกันเดี๋ยวจับขึ้นเวที
แล้วเราพร้อมภาคอยู่แล้วเอ
อ่าเดี๋ยวพากให้เลยฟรีๆด้วย
ออ้าวส่วนบนเวทีครับลุยกันต่อ
กำลังมันเหมือนกันบนเวทียกที่สี่ครับยกนี้
เพชรชลธารครับเบียดติดในเหมือนเดิมครับ ความแข็งแรงเข่าในครับพยายามกระเทาะเข้าไปเรื่อยๆกระเทาะเข้าไปเรื่อยๆครับ ลุยเข้าไปเจอแข้งดักไว้ก่อนครับ หมัดไม่โดนครับเพชรชลธาร ผู้เสียงเชียร์ทำไมดังจัง
ไม่จังหวะจับในแล้วตีได้ไม่ต่อเนื่องตีได้ไม่ถนัดครับ
ครับผม
ดูครับสายเลือดนี่แกมีลูกกันนะครับ พอทำได้แล้วแกป้องกันตัวเลย ทำให้เพชรชลธารนี่หาจังหวะตอบโต้แล้วเอาคืนที่จะเรียกคะแนนกลับแม่
รัดกุมนะ อืม
มันดูไม่ชัดดูไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวดูครับความพยายามยังมีครับ ก่อนหน้านี้นี่ขวัญใจทำให้เห็นแล้ว
ถูกต้อง
อ่าทำให้เห็นว่าถ้าสู้ก็มีโอกาสครับที่จะได้รับการชูมือ
เนี่ยครับแต่ว่าสายเลือดแม่ แกก็ไม่ยอมลดลาวาศอกเลยพี่ติ๊บ
แม่สายเลือดมาละเอียดครับวันนี้แต่ว่าดูความแรงของเพชรชลธาร
อืม
แม่พอพอออกแล้วมีเฮ
ครับผม
เสียงเชียร์กองเชียร์ที่เวทีนี้เยอะครับเพชรชลธาร
สายเลือดนาทีนี้ก็ยังไม่ยุบไม่แผ่วไม่ผ่อนให้เห็นครับส่วนเพชรชลธารครับก็ยังไม่ละความพยายาม
ขอสักหมัด
ความพยายามโอ้โห
มาจังหวะนี้โดนเคลียร์ครับ นี่แหละครับคนหนึ่งเร่งเกมที่จะเอาคืนครับอีกคนหนึ่งตั้งตั้งลำคอยเก็บคอยกินแล้วก็เนี่ยครับคุมเชิงไว้มันก็เลยทำให้ความอึดอัดความกดดันมันต่างกันครับ
อ่า ครับ อ้าวแหม่
อ้าว
ลื่นลงไปอีกแล้ว
ไม่ ความพยายามอยู่ที่ไหน
หมัดขวาครับเพชรชลธาร
ชัยชนะ ก็อยู่ที่ไหนเหมือนกันครับ
อืม
เพราะว่าความพยายามยังไม่สำเร็จครับโอ้ย
โอ้ สงสัยท่านรองจะถูกยิง
แม่ด้านหลังตกใจเลยเอา เอาเป้ายิงปืนจุดพลุเอาเพชรชลธารกำลังเสริมมาแล้วมีแรงไหมได้ยินเสียงประทัดแล้วกำลังมันเพิ่มหรือเปล่า
คึกเหรอคึกเหรอได้ยินเสียงพูแล้วคึกเหรอ
คึกคึก
อ่าพยายามสับเข้าไปครับต่อยเข้าไปเข่าเข้าไปแล้วครับเพชรชลธารครับ เตะไว้ก่อนครับลูกสกัดของสายเลือด เพชรชลธารต่อยขวาแต่ตัวเองลื่นครับโอ้เสียหลัก
โอ้โหดูครับ ลูกเก่าครับเขี่ยขาครับ
ครับ
แม่ชกสบายใจครับทางของสายเลือดก่อนขึ้นเวทีนี้ในหัวมิตรนครครับ
ครับ
อาชีพล่วงหน้ามา สองหมื่น ครับ
สองหมื่นจัดไป
อ่าและถ้าฟอร์มสวยๆชนะได้วันนี้น่าจะได้เพิ่มครับจากในหัวมิตร
อ่า ลุยเข้าไปครับ หนึ่งสองครับพยายามต่อยเพชรชลธารหมดยกที่สี่ครับ
อ้าวหมดยกที่สี่ ลุยต่อครับเพชรชลธาร สามนาทีแห่งความหวัง ได้ไม่ได้ครับสายเลือดเองนี่คุมเกมแล้วครับตอนนี้ เก็บการบังโต้พยายามเก็บอาวุธและคุมเกมแต่ว่าความแรงของเพชรชลธารในยกนี้นี่พอเสียงดนตรีมานี่ดูแรงมาเหมือนกันครับ
เหมือนคึกขึ้นเหมือนคึกขึ้น
ขึ้นตามเพลงเอา มา พยายามจะไล่เข้าไปแต่ว่าดูเหลี่ยมในครับ สายเลือดเองก็ถือว่าแก้ไว้ได้ทำให้เพชรชลธารนี่ใช้ความแข็งตัวเองวันนี้นี่ได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ครับ อ่ะก็ต้องตื้อไปแล้วครับ
ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้นี่แม่ สายเลือดนี่แกป้องกันไว้ได้หมด
ครับผม เน้นน้ำน้ำเนื้อเนื้อครับ ลุยทำเข้าหาเน้นน้ำน้ำเนื้อเนื้อครับเพชรชลธาร
คู่ต่อไป อ่ะคู่นี้เนี่ยน่าจะจบแล้วแต่ว่าคู่ต่อไปนี่มีนับมีน็อกแน่
ใครไม่รู้
น่ารักเฉียบขาด
อ๋อ
มีไหม ดูจากชื่อ น่ารักเตะซ้ายศอกซ้าย เฉียบขาดนี่ก็จอมบู๊ละห่ำอยู่แล้ว
หมัด ครับผม
อ่ะนั่นเป็นคู่รองนะครับแล้วก็คู่เอกรุ่งกิจเปิดศึกภาคที่เท่าไหร่ไม่รู้เพราะหลายครั้งเหลือเกินเจอกับเพชร
อ่าฮะ ใช่
อ่าเจ้าคิมรวยเพชรชัยเมธ
เพชรชัยเมธ ครับ
เพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าสจโต้งปาจีนเป็นคู่เอกในค่ำคืนวันนี้
ไม่แน่ใจว่ากี่ภาคแต่ว่าช่วงหลังนี่สามไฟหลังนี่ลุ่งกิจชนะสองแพ้หนึ่ง
อ่า เดี๋ยวรอดูครับยังเหลืออีกสองคู่ครับ กับคู่มวยระดับประเทศยอดมวยแนวหน้าของเพชรยินดีครับวันนี้ยกมาโชว์ให้แฟนมวยชาวสถิงพระเป็นของขวัญปีใหม่ครับส่งท้ายปีในค่ำคืนวันนี้พร้อมกับเสียงดนตรีที่ดังกระหึ่มอยู่ด้านหลังครับคุณเอก
ครับผม อ่ะเดี๋ยวดูมวยเสร็จก็ต่อเต็นท์ข้างหลังเลยครับ คอนเสิร์ตรออยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ดูมวยไปก่อนเผาหัวไปก่อนครับ
สถานการณ์แบบนี้กับเสียงดนตรีข้างๆแบบนี้นี่เข้าทางสายเลือดนะสเต็ปโยกไปตามจังหวะดนตรีแล้วก็ผิวไปเรื่อยเพราะเกมได้เปรียบไง
ครับ
อ่าแต่ว่าฝั่งของเพชรชลธารก็อึดอัดอ่ะ
เออ โยกตามเพลงเลยนะ
คนจะเล่นเกมแล้วดนตรีมันผิวช้าๆแบบนี้นะ เป็นจังหวะเดี๋ยวดูครับ
โยกตามเสียงเพลงไปเลยครับ
ห้าสิบวินาที จะมีดีๆอะไรให้เห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวดูครับ เฮ้เฮ้ อ่ะลุยเข้าไปครับเพชรชลธารครับ โอ้โหดูครับเจอขวาครับ ดักไว้สกัดไว้ครับรวบไว้ก่อนครับสายเลือด อ่ะเวทีลื่นด้วยครับ เนี่ยพยายาม
เร่งเกมในช่วงสุดท้ายได้ไม่ได้ครับ เพชรชลธาร แม่ความพยายามมีครับแต่วันนี้ทำไม่สำเร็จครับก็ถือว่าเป็นเกมคุณภาพที่จบลงไปครับเดี๋ยวมาดูการประกาศคะแนนแล้วก็ มาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะครับซึ่งหลายคนก็คงคาดเดาไว้แล้วครับว่าจะเป็นใคร ครับระหว่างรอคะแนนรอชูมือ ก็แยกประสาทครับการประชันเสียงกันระหว่างเวทีมวยกับเวทีคอนเสิร์ตเอา ให้บ้ากันไปข้างหนึ่งครับแม่ และผู้ชนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเวทีคอนเสิร์ตจะให้ชูมือครับแต่เวทีมวยยังไม่ประกาศคะแนนยังชูไม่ได้นะ
เอาละครับ
อ่ะโอเคครับส่งบนเวทีครับคุณเจมส์
โอเคครับขอบคุณมากครับ เอาละครับแล้วสำหรับคู่นี้ครับ ผลอยู่ในมือผมแล้ว ผู้ชนะได้แก่ เสมอ มันมากๆครับเชิงมวยดีทั้งคู่ครับ กรรมการให้เสมอครับ ขอเชิญครับแขกผู้มีเกียรติ